เอาละครับไปกันที่คดีฮั้วเลือกสวไปถึงไหนอย่างไร
วัน หกก็รู้ละหกเนี้ยรู้ละหกมีนารู้
ก็เขย่าขวดกันสั้นๆนิดเดียว
ค่ะ
ดี เอส ไอ พยายามพยายามที่จะรับคดีฮั้วเลือกสวมาเป็นคดีพิเศษ
ค่ะ
เพื่อที่ตัวเองจะได้มีอำนาจตามกฎหมาย เข้าไป จัดการกับ mastermind ที่อยู่เบื้องหลังการฮั้วเลือกสว
การหัวสวรอบนี้ อืม
ไม่ใช่แค่จะเด็ดหัว mastermind ที่อยู่เบื้องหลังการฮั้วเลือกสวเท่านั้น
ค่ะ อืม
ยังจะ
ทลายขั้วเหรอ
หมายถึง การไปเปลี่ยนขั้ว
เออ ทลายสลายขั้ว
ไปสลายขั้วสีน้ำเงินในวุฒิสภา
แข็งเกิน อืม แข็งเกิน เหนียวแน่นเกิน
เยอะเกิน
เหนียวแน่นเกิน
เยอะเกินเยอะเกิน
เยอะเกิน เพราะนั้นต้อง
เยอะเกินเยอะเกิน
ต้องไปเซาะเซาะเซาะอืม
เยอะเกิน ดี เอส ไอ เขาก็พูดให้เป็นข่าว จับมาพาดหัวกันตอนนี้ก็หลายวันแล้วนะ
ค่ะ
หลักฐานที่ ดี เอส ไอ เจอเจอว่ามีการ ห
เส้นเงิน
ั้วเลือกสวรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบแปด
อุ้ยตามโผเลยนี่
หนึ่งร้อยสามสิบแปดสวจากทั้งสิ้นสองร้อยสวมีหลักฐาน
ร้อยสามสิบแปด
ยืนยันว่า มาจากการฮั้วน่าตกใจ
อืม
ล่าสุด ดี เอส ไอ ปล่อยข่าวมาอีก
เส้นเงิน
ไปเจอเส้นเงินจากรัฐมนตรีจากสส
สส
บางพรรคการเมือง
โยงไปที่สว
โยงไปที่สว
ที่อยู่ในรายลิสต์หัว
ที่มาจากการฮั้วเลือกกันเอง
เออ ถูกกล่าวหาว่าหัว
ไปเกี่ยวพันกับ บางสวในหนึ่งร้อยสามสิบแปดสวคราวนี้มันก็ไปกันใหญ่แต่คราวนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยมือการเมือง ของพรรคเพื่อไทยรองนายกฝ่ายความมั่นคงประธาน คณะกรรมการคดีพิเศษโดยตำแหน่ง
ดีเอสไอ อืม ประธานบอร์ด ดี เอส ไอ
คุณภูมิธรรมก็เรียกประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษเพื่อขอมติรับฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่วันนั้นยังไม่มีมติ
ปรากฏว่า มันต้องเลื่อนการโหวตกันออกไป
ค่ะ
เพราะเป็นปรากฏการณ์นะ
อืม บรรดากรรมการ
กรรมการคดีพิเศษ
ติดงาน
ส่งตัวแทนมาประชุมก็เยอะ
ล้วนแล้วแต่ติดงานโดยพร้อมเพรียง
ไม่มาประชุม ก็เยอะ
อืม
แต่หนักที่สุดก็คืออเล็กซ์ปกรณ์คุณปกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการกฤษฎีกา ขู่ในที่ประชุมขู่ว่าถ้ารับเป็นคดีพิเศษ
โดน
ระวังเถอะ จะเจอลูกสวนจากกกต
อืม
จากสวสีน้ำเงินจะเจอลูกสวนเขาจะเล่น ถึงตายเขาจะเล่นคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะ
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
ใช่
เรื่องฮั้วสวมันเป็นอำนาจของกกต
อืม องค์กรอิสระด้วย
กกตเขาจะทำเขาจะไม่ทำเขาจะทำได้ดีเขา
ทำช้าทำเร็ว
จะทำไม่ได้ดีมันก็เป็นเรื่องของกกต
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่ ดี เอส ไอ จะรับมาเป็นคดีพิเศษถ้ารับมาเป็นคดีพิเศษระวังเขาจะสวนเอาเขาจะเล่นหนึ่งห้าเจ็ด
โดน
เท่านั้นหัวโขดกันทั้งที่ประชุมเลย
ยี่สิบห้าเลยไม่มีมติอะไรอ่ะ
วันที่ยี่สิบห้าต้องเลื่อนการโหวตออกไป
อืม ใช่ค่ะ
ต้องเลื่อนการโหวตออกไปวันนั้นคุณคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยก็บอกว่าหนึ่ง นัดประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษใหม่หกมีนาวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
สอง ก่อนวันประชุม ก็คือวันที่ห้าก็คือวันนี้
วันเนี้ย
ห้ามีนา
อืม
คุณภูมิธรรมจะขอคุยนอกรอบกับประธานกกต.
ประธาน ประธานอิทธิพรบุญประคองจะกลับจากต่างประเทศวันนี้
คุณอิทธิพร จะคุยนอกรอบหารือส่วนตัว เพื่อหา ฉันทานุมัติมั้งฉันทามติมั้ง
อืมหาแนวทางหาแนวทางร่วมกันที่ตรงกัน
หา ข้อตกลงร่วม หาแนวทางร่วมที่พอจะร่วมกันได้มั้ง
เออ
ไม่ทราบสิครับเพื่อให้วันที่หกวันพรุ่งนี้มันราบรื่นหมายถึงที่ประชุม
มันจบได้มันจบได้
กรรมการคดีพิเศษ
ที่ประชุมจะได้จบได้
แล้วขณะเดียวกันก็ซื้อเวลาด้วยการโยนเรื่องไอ้ไอ้เรื่องหัวเลือกสวเนี่ยโยนไปให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองของดี
ของ ดี เอสไอ
เอส ไอ ไปสังเคราะห์สำนวนอีกทีสิ
อ่าดูมา
ยังยืนยันไหมสมควรที่จะรับเป็นคดีพิเศษ
มีมีคำตอบแล้วมีคำตอบแล้วอืม
ปรากฏว่าปรากฏว่าวันจันทร์ที่สาม มีนาคม
มีประชุมอนุกลั่นกรอง
มีประชุมอนุกลั่นกรอง
ค่ะ
ยืนยันต้องรับเป็นคดีพิเศษ
อ่าผ่านละ
ดังนั้นในการประชุมบอร์ดคดีพิเศษนัดถัดไปวันที่หกมีนาต้องมีเรื่องนี้ โอเคนั่นนั่น
อืมเพราะอนุกลั่นกรองเขายืนยันอืม
นั่นก็ว่ากันไป ขยับมาเมื่อวานตอนกลางคืนคืนวันที่สี่
ค่ะ
กกต.อ๋อ วันนั้นคุณภูมิธรรมยังบอกด้วยว่าวันที่หกเนี่ยที่จะมีการประชุมบอร์ด
เอา
ดี เอส ไอ เขาขอให้กกต.ส่งตัวแทนไปชี้แจงเรื่องกฎบัตรกฎหมายนิดนึงเรื่องอำนาจนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ขอให้มาเผื่อจะทักซักถามอะไรจะได้ถามกกต.โดยตรง
ปรากฏว่าปรากฏว่าจนกระทั่งถึงเอ่อเมื่อวานตอนเย็นๆเย็นมากๆแล้วล่ะของวันที่สี่
ค่ะ
วันที่สี่ก็คือเมื่อวานตอนเย็นๆเย็นมากๆเผลอๆหัวค่ำด้วย
ค่ะค่ำค่ะ
กกต.มีหนังสือตอบกลับไปที่ ดี เอส ไอ ว่า
อืมจะไม่ส่งผู้แทนเข้าร่วมประชุมนะ
ผมไม่ส่งใครไปคุยกับพวกคุณหรอก
วันที่หกอ่ะ
ไอ้วันที่หกผมไม่ส่งตัวแทนไปนั่งคุยกับพวกคุณไปนั่งชี้แจงอะไรกับพวกคุณอ่ะมันมันไม่ใช่หน้าที่ของผม
ที่ขอตัวแทนอ่ะ อืม อืม
และผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าทั้งหลายทั้งปวงเป็นอำนาจของผมคุณมายุ่งกับผมไม่ได้
อืม
และขณะเดียวกันก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากฝั่งของประธานกกต.ที่รองนายกเขาขอคุยนอกรอบ
อืมจะได้เจอกันไหมเนี่ยวันนี้พี่ดนัยว่า
ไม่แน่ใจ
อืมยังไม่มีใครตอบได้นะ
แต่คราวนี้เขาพูดกันว่าคุณภูมิธรรมอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดกดดันคุณภูมิธรรมคุณทวีสอดส่องอึดอัดกดดันกำลังนั่งมึนอยู่
ค่ะ อืม
ที่บอกว่าคุณภูมิธรรมคุณทวีมึนก็เพราะว่ารู้ตัวดี รู้ตัวว่าถ้า
ถ้าโหวต
ยังมีการประชุมหกมีนา
ค่ะต้องการเสียงสองในสาม
และ ถ้า ต้องนำไปสู่การโหวตในที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษ แพ้แง่แง่
เสียงสองในสามคือสิบห้าในยี่สิบสองแพ้แง่แง่
แพ้แง่แง่ คืออย่างนี้บอร์ดคดีพิเศษมียี่สิบสองใช่ไหม
ยี่สิบสองประธานรวมประธานรองประธานด้วย
ถ้าจะรับเป็นคดีพิเศษต้อง
สิบห้าเสียงละกันสองในสามเอาง่ายๆต้องมีสิบห้าไม่ว่าจะประชุมกี่คนต้องได้สิบห้าเสียง
กฎหมาย ดี เอส ไอ แปลกนะเขาใช้เสียงสองในสามของจำนวน
อืม คณะกรรมการชุดนี้
คณะกรรมการจำนวนเต็ม
ใช่
ตามกฎหมายระบุว่าคุณ
จะ
ต้องมียี่สิบสองเวลาพูดถึงสองในสามก็คือสิบห้า
เพราะนั้นเสียง support ต้องสิบห้าจะมาประชุมยี่สิบก็ใช้เสียงสิบห้าจะมาสิบแปดก็ใช้เสียงสิบห้า
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้อง
นี่ไง
ถูกต้อง
นี่คือข้อแตกต่าง
หมายความว่าถ้าจะรับเป็นคดีพิเศษเนี่ยคุณภูมิธรรมคุณทวีจะต้องได้เสียง support จากที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษ
สิบห้าในยี่สิบสอง
สิบห้าในยี่สิบสองแต่คราวนี้ทำไมเราจึงพาดหัวข่าวว่ามึนรู้ตัวโหวตก็แพ้
ดูไปก็ยากเนาะ ค่ะ
คดีฮั้วเลือกสว
ทำไม
ไปดูข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ
นี่เลย